บ้านสาขลานาเกลือ ตะลุยป่าจาก เฮ้ กินไม่ได้ สวัสดีเพื่อนๆช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินทุกคนนะคะ วันนี้ใหม่พาเพื่อนๆมาที่บ้านสาขลานาเกลือ ซึ่งเป็นบ้านของสามีใหม่เองนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูที่บริเวณตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่เราจะทำสตูดิโอศิลปะไทยกันนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้แหละค่ะ เราจะได้ทำกันแล้ว แต่วันนี้เนี่ยมาไม่ได้เกี่ยวกับ งานศิลปะใดๆทั้งสิ้น เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาตะลุยป่าจากแม่น้ำตรงนี้นะคะ จะเป็นคลองที่เชื่อมกับคลองสรรพสาวุธ ใช่ไหมคะ
สรรพสามิต
<laughs> คลองสรรพสามิตนะไปตรงนี้คลองสรรพสามิต ที่เขาจะที่รัชกาลที่ 5 ทรงขุดไว้นะคะ เพื่อเชื่อม สมุทรปราการเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ให้ไปที่
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนได้นะคะ แล้วก็ถ้าไปทางบริเวณทิศนี้นะคะ ขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นอ่าวไทยแล้วเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะ คลองนี้ก็จะเชื่อมระหว่างสอง
ไปทะเลขุนสมุทร
ไปทะเลขุนสมุทรได้ด้วย และคนแถวนี้ก็ทำการประมงเกษตรประมงอย่างเงี้ยนะคะทำ บ่อกุ้งบ่อปลาบ่อหอยแครงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ที่บ้านของเรานะคะไป เรา let's go ไปตัดป่าจากกัน ตรงบริเวณนี้นะมันก็เป็นต้นจากที่เขากำลังงอกมาใหม่นะคะ ลักษณะเขาจะคล้ายๆหางหมูอย่างนี้นะคะ บริเวณนี้เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ข้าวต้มหางหมูหรือข้าวต้มมัดไปมัดแล้วหางแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะเอาไปทำข้าวต้มมัดได้ เห็นไหมว่าประโยชน์ของต้นจากเยอะมากมาย นอกจากจะป้องกันการกัดเซาะแนวริมตลิ่งแล้วเนี่ยใบของเขาก็ยังเอาไปทำขนมได้ห่ออาหารได้นะคะ แล้วก็ ลูกจากเนี่ยก็เอาไปทานได้ด้วยปะ บ้านของเราเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะเพื่อนๆ ก็ยังมีป่าจาก น้ำก็แล้วแต่ ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึก เพราะว่ามันมีโคลนนิ่มๆเลยอ่ะสนุกอ่ะ น้ำเนี่ยเป็นน้ำกร่อยเนาะเป็นน้ำทะเลผสมกับน้ำจืดใช่ไหมหรือเป็นน้ำทะเลคะ เป็นน้ำทะเลซะเยอะ เจอแล้วเจอหม่งจากแล้ว เจอหม่งจากแล้ว แต่มีด ไม่ได้เอามีดมาด้วยปะ ให้เพื่อนๆดูนิดนึงอันนี้คือ ลูกจากนะคะ ลูกจากอันนี้เป็นลูกจากที่แก่มากๆแล้วเขาก็จะหลดออกจากโมงจาก อันนี้คือโมงจากที่เขาแก่แล้ว ปกติลูกเขาจะอยู่อย่างนี้เต็มโมงใช่ไหมพอสมมุติเขาแก่มากๆแล้วเขาก็จะร่วงโดยธรรมชาติตุ๊บลงมาอย่างนี้พอเขาตุ๊บลงมาอย่างนี้เขาก็จะลอยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไป แล้วก็ลอยไปเรื่อยๆ จนเขาไปติดตรงริมตลิ่ง เขาก็จะงอกออกมาใหม่เป็นหางหนูหางหมูอย่างที่ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะคะ เนี่ยก็คือลูกจากที่แก่แล้ว เราก็จะปล่อยให้เขาลอยน้ำไปไปหาที่อยู่ใหม่ ก็จะเป็นแบบเนี่ยการคัดสรรการจัดสรรทางธรรมชาตินะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปตัดโมงจากกันเลย ถ้าสมมุติว่าใบทางมันแก่มากนะคะ ก็สามารถตัดทิ้งได้นะคะ ซึ่งใบอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะ นี่แล้วเราก็เจอแล้ว โมงจากของเราค่ะ ดูเห็นไหมคะ นี่อยากให้เห็นตอนที่เขาอยู่กับลูกนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆยื่นออกมาอย่างนี้ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นลูก แต่มันอาจจะแก่หน่อยนะ แต่ให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะของมงจากเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดตากล้องระวังนะคะ โอเคได้มาแล้ว นี่ก็คือมงจากที่ ได้จากสวนของเราเอง ไป <laughs> เรียบร้อยแล้ว เฮ้หนักนะเนี่ย น่าจะประมาณสัก2 โล 3 โล เวท นั้นพาเพื่อนๆไปดูเพรียงไหมนี่ อันนี้คือเพรียงใช่ไหมคะพี่บอย พอรอเอียงงอเพรียง
เยอะจังเลยที่เสาอะ
เพรียงพี่บอยบอกว่าบางครั้งมีไอ้นี่ด้วยใช่ไหมหอยนางรมใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆอันนี้คือหอยนางรมนะเพื่อนๆเนี่ยหอยนางรมเป็นปูดเป็นปมเกาะอยู่ตามซอกหินขอโทษนะคะ
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย คิดว่าแบบจะต้อง พวกเราปรบมือให้แม่หน่อย
<laughs> นี่เอาหล่นน้ำไปเลย
เอาวาง
มันหล่นไปแล้ว
หนูกำลังดูอยู่นะ
แต่มันสด
เอาหล่นไปหมดเลยเอานี่ค่ะ
มากนะสดมากเลย
นี่เดี๋ยวเราต้องไปต่อยข้างบนน่ะมันต้องใช้พื้นที่นี่คือหอยนางรมแล้วน้ำตรงนี้บริเวณนี้มันไม่ได้ท่วมตลอดนะมันก็เป็นน้ำขึ้นน้ำลงจากทะเลอะค่ะเพื่อนๆถ้าทะเลน้ำลดใช่ไหม
หาไม่ถึง
มันก็ลดไปด้วยถ้าทะเลน้ำขึ้นมันก็ขึ้น เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยเขาก็จะปลูกบ้านลักษณะเหมือนว่าเสาลอยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกติของชุมชนวัดสาขลา เรือมาเรือมา
มาแล้ว
คลื่นมาแล้ว ว้าว โอ้ยเอาเข้าปากเค็มไหม น้องหนกบอกเพื่อนเพื่อนเค็ม
เค็ม
เอาบอกเพื่อนสิน้ำเค็มไหม
เค็มมากค่ะ
อันนี้ต้องว่ายน้ำมานะคะ อันนี้ต้องพีตีเท้า
ตอนนี้นี่สูงน้ำสูงถึงคอนะครับ
มันจะมีกลิ่นของลูกจากด้วยนะ หอม อ่ะเด็กๆ แม่ทำแล้วหนูก็ลากไป
โอเคค่ะ ไปนกลากไปกัน
มีอีกลูกหนึ่งด้วยใช่ไหมตรงนู้น
นกลากไปไว้นู่น ลากไปไว้
เด็กๆไม่ต้องตามมานะคะ
นู่น นี่มานี่มานี่
โอ้ยได้แล้ว ลึกมาก โอ้ยลึกแล้ว
เอาไปกลับกลับกลับ
กลับว่ายน้ำนี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ ได้มา 2:30 แต่มันแก่แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆ แล้วก็มีหอยนางรม3ตัว <laughs> นี่คือผลผลิตของเรา เนี่ยค่ะ เราวิธีต่อยเขาก็จะใช้สันไม้อย่างเงี้ย สันมีดพูดผิด ต่อยอย่างนี้ ให้มันออกมาเป็นลูกๆอย่างนี้ก่อน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะ ส่วนไอ้พวกที่ลูกมันเล็กๆอย่างเงี้ย มันกินไม่ได้หรอก มันไม่มีเนื้อ หอม กลิ่นของลูกจากมันจะหอมโดยธรรมชาติ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู วิธีผ่ามันก็ผ่าได้หลายแบบ จะผ่าแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม บอกแล้วว่ามันจะไม่มีเนื้อ ไออันที่มันรีบๆเนี่ย หอมอ่ะ กลิ่นมันจะหอมไม้อ่อนๆ แล้วก็ดูลูกนี้ ลูกนี้น่าจะมีแต่อาจจะแก่ แก่จนกินไม่ได้เลย เขาเรียกว่าเป็นจาว เป็นอย่างงอก แบบนี้งอกกินไม่ได้ นี่จะใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้เลยอะ เอามา3 โมงไม่มีลูกที่กินได้เลยเนาะ เอาไปแกงได้อะค่ะ แกงกะทิอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้เราผ่าขวางอย่างนี้ใช่ไหมคะ เอ้ย ผ่าแนวตั้งอย่างนี้ อันนี้เราจะผ่าขวางอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็งอกเหมือนกัน ลองดูอันนี้ เดี๋ยวพี่บอยบอกว่าถ้าอ่อนมันก็จะอ่อนทั้งทลาย ทั้งพวงอะ ทั้งโหม่งนะคะ เขาเรียกว่าโหม่ง แต่ลองดูเผื่อมันจะมีหลงมาบ้าง ให้มันอยู่ตรงกลางก่อน น่าจะแก่ เพราะมันแข็งมาก งอก กินไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต่อยไปก่อนนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูวิธีการแล้วกันว่า ถ้าเขาได้ลูกจากมาเขาทำยังไง เพราะว่ามันหมดฤดูมันแล้วอ่ะ งอกค่ะ เราให้เขาไปเกิดเป็น หางหมูต่อไปดีกว่าเพื่อนๆแต่อย่างน้อยเพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีการเข้าป่าหาจาก
ใช่ครับ
วิธีการตัดเนาะแล้วเดี๋ยวฤดูใหม่เขาออกมาเนี่ยประมาณเดือนอะไรนะพี่บอย
ช่วงปลายปี
ช่วงปลายปี
ใช่ตุลา
ช่วง ตุลาช่วงส่งอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลอยกระทงอ่ะอันนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ลูกจากอร่อย
ใช่ เดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลูกจากเยอะมากเลยไอศกรีมลูกจาก
ไอศครีมลูกจาก
น้ำลูกจากก็มี
น้ำลูกจากลูกจากลอยแก้วอร่อยใหม่ทำอร่อยมากเลยนะใหม่บอกให้ พี่บอยเคยกินแล้วปีที่แล้วเราทำกันแล้ว
เนี่ยแล้วตรงนี้ ใช่แล้วตรงนี้ก็เอาไว้ทำอะไร
ตรงนี้ไอ้ขั้วที่เขา ยาวออกมาเนี่ยก็สามารถทำประโยชน์ได้นะคะตรงนี้เขาเอาไปทำโมงจากได้รู้จักโมงจากไหมก็คือแส้ปัดยุงนั่นเองวิธีใช้ทำเขาก็จะตัดออกมาให้ดูคร่าวๆก่อนเอาผมโมงนี้แล้วกัน เขาก็จะตัดออกมาอย่างนี้แล้วก็ทุบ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  ทุบไอ้บริเวณนี้
เอาค้อนทุบ
เอาค้อนทุบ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 ให้มันแตก ทุบตรงนี้ให้มันแตกแล้วก็ฟาดฟาดฟาดมันก็จะกลายมาเป็นแบบเหมือนเสี้ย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 นเป็นคู่
ใช่ตอนเด็กๆครูเคยให้ทำ
ใช่ตอนเด็กๆเนี่ยคนสมุทรปราการอ่ะคุณครูวิชาเลยนะวิชา
งานบ้านกพอ
งานบ้านกพออะไรอย่างเงี้ยจะชอบให้หาผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัตถุดิบจาก ท้องถิ่นอีโมงจางนี่ก็จะเป็นสิ่งที่อันดับแรกๆที่พวกเราทำส่งคุณครูนะ
ทำง่ายเลยใช้เวลาประมาณ3
ทำง่าย
เดือน
ใช่แต่ <laughs> ไม่ใช่3 เดือนคือถ้าเด็กที่ฝั่งสาขลาหรือฝั่งที่ข้าม แม่น้ำมาอยู่แถวพระประแดงพระสมุทรเจดีย์เนี่ยมุงจากมันหาไม่ยากไงแต่อย่างเราอยู่ฝั่งนู้นอยู่หนามแดงอยู่แถวบางนา ยากมากเลยค่ะคุณครู <laughs> เนี่ยเขาก็ใช้ส่วนนี้นะทำมงจากเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปดูพวกสินค้าโอท็อปอะลองไปดูได้ถามแม่ค้าดูว่ามงจากอยู่ตรงไหนนี่
ใช่กี่บาทก็ซื้อไปเถอะทำยากมาก
ทำยากมากถ้าอันละเป็นร้อยก็ซื้อเถอะ มันยากจริงๆอุดหนุนเขาเรียกอะไรนะภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้คือหอยนางรมนะเพื่อนๆจริงๆอ่ะเคยไป
อุดหนุนครับ
ทำที่พาลูกไปเที่ยวฟาร์มหอยอ่ะเขาจะให้ใช้มีดเล็กๆแกะปากตรงนี้ของน้อนนะคะแต่อันนี้ไม่มีเดี๋ยวลองดูต่อยๆขอโทษนะคะ โอ๊ย นี่ไงนี่ไงฝาเขาแง้มแล้ว ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ใช่ มีอันนี้ไหมเลมอนไหม
มีมุกเมโลด้วย แถวนี้นี่เลื่องชื่อเรื่องปูทะเลมากนะคะคนก็จะมาซื้อ ปูที่ สาขลาเนี่ยแหละ
หอยแมงภู่หอยแครง
หอยแมงภู่หอยแครงมีฟาร์ม
ใช่ปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศเพื่อนๆรู้จักไหมปลาหมอเทศอะลักษณะเขาจะคล้ายๆปลานิลแต่ไม่ใช่ปลานิลเนาะ
ตัวเล็กกว่า
ตัวจะเล็กกว่านี่นะเพื่อนๆไหนๆมาแล้วนะคะก็จะให้เพื่อนๆดูทำความรู้จักกับผลต้นไม้ป่าชายเลนนะคะที่แบบ หาดูได้ยากจะมีเฉพาะป่าชายเลนมีเฉพาะที่ที่เป็นพื้นที่ น้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งบ้านเราก็เป็นพื้นที่ในบริเวณอย่างนั้น ต้นนี้ก็คือต้นลำแพนค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมเคยเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ที่มัน เป็นสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ ต้นไม้พวกนี้ถึงจะเกิด แถวนี้ก็จะมีต้นอะไรนะคะ เนี่ยลำแพน ลำพู ต้นแสม โกงกาง ตะบูนอย่างนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จริงๆเขามีผลด้วยนะ ผลน่ะ สามารถนำไปทำขนมทำอาหารได้ด้วย แต่ตอนนี้เขากำลังออกค่ะ เป็นช่วงที่เขากำลังออก เพราะว่าเนี่ยเพิ่งทิ้งดอก นี่คือดอกของเขาแล้วก็จะนี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลย นี่ดอกของน้องลำแพน เห็นไหมนี่ นี่ดอก พอเสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นผล เนี่ยก็เริ่มเป็นผลแล้ว เห็นไหมคะเขาจะเป็นดอกแล้วก็คั่วทิ้งคั่วอย่างนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นผลอย่างนี้ แล้วรสชาติของน้องลำแพนเนี่ย ก็จะเปรี้ยว เอามาแช่อิ่มได้ เอามาทำลอยแก้วได้นะคะ ผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยเราจะเอามาทำลอยแก้วอร่อย
จิ้ม
จิ้มกะปิ รสชาติมันเป็นยังไงพี่บอยบอกเพื่อนๆสิ
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆครับเปรี้ยวๆถ้ามันอ่อนแข็งๆเนี่ยมันจะฝาดแต่ว่าถ้ามันใกล้ๆสุกเนี่ยมันจะเปรี้ยวอร่อยมากเลย
เปรี้ยวแล้วฝาดไหม ต้องให้มันแก่หน่อย สดชื่น วิตามินซีสูง
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารก็นิยมเอามาแบบเหมือนฝานแล้วก็เอาจิ้มน้ำคล้ายๆกับน้ำปลาหวาน
อันนี้คือสมุนไพรโบราณเลยนะคะ นี่ก็คือต้นเงือกปลาหมอนั่นเอง มันจะเป็นหนามนะ ก็ต้องระวังนิดนึงใบมันอะเจ็บนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมให้เด็ดให้เพื่อนๆดูนะ กินสดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับแต่ดอกสวยมากเลย
ดอกเขาสวยมาก ดอกเป็นสีอะไรคะพ่อ
ดอกสีขาวแล้วก็มีสีม่วงๆด้วย
นี่คือลักษณะของใบเหงือกปลาหมอนะคะ เขาเอามาใช้ต้ม แล้วเอาน้ำที่ได้จากการต้มของใบเนี่ย เอามาละลดสระผมเพื่อไล่หวัด
สระ
เป็นภูมิปัญญา ของคนเฒ่าคนแก่ของบ้านเรานะ อันนี้ก็เป็นต้นอะไรคะพ่อ
ต้นทับแถบ
พี่บอย อันไหนคะทับแถบ
เนี่ยใบเล็กๆนะครับ
อันนี้นะ
มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นวัชพืชของที่นี่อะไรเงี้ย
เป็นวัชพืชของที่นี่
ใช่
ทีแรกอะตอนนั้นอะมีลูกสาว2คนใช่ไหม คนโตชื่อทับทิมใช่ไหม แล้วสามีอะจะตั้งชื่อให้ลูกคนเล็กว่าทับแถบ แต่โชคดีที่แม่เบรกก็เลยได้ชื่อว่ากระหนก นี่นะคะ ต้นทับแถบ เคยเห็นไหม มีดอกไหมคะ
มีเหมือนกันนะแต่นานๆออกที
มีดอก นานๆออกที นี่ต้นแสมใช่ไหมคะพี่
ใช่แสมดำ
อันนี้แสมดำ วิธีสังเกตแสมดำยังไง มันจะมีแสมดำกับแสมขาวใช่ไหมคะ
ลำต้นมันจะสีดำ
ลำต้นมันจะคล้ำกว่า สีดำๆแบบนี้ก็เลยเป็นแสมดำ
ใช่
นี่
แล้วก็ใบแหลม
ใบก็จะแหลมแหลมแหลมอย่างนี้
เนี่ยอันนี้คือแสมขาวเห็นไหมต้นจะขาวเลยครับ แล้วใบจะกลม
ใช่ อันนั้นแสมขาว
แล้วเนี่ยใบจะกลม
ต้ นมันจะขาวกว่า เห็นไหมแสมขาวแสมดำเขาอยู่คู่กัน
ใช่ ใช่
เนี่ย เดี๋ยวใหม่จะเทียบให้ดู อันนี้แสมดำใบ จะแหลม นี่เห็นไหมคะ ปลายใบจะแหลม ส่วนแสมขาว ปลายใบเขาจะมนกว่า เห็นไหม แสมดำ แสมขาว ความแตกต่างของสองใบนี้
ที่นี่ต้นแสมดำจะเยอะมากเหมือนจะเป็นแบบไม้ที่ถูกกับพื้นที่
ไม้ที่ถูกกับพื้นที่นี้แสมดำจะเยอะขึ้นเยอะมากนะคะ
ใช่ขึ้นเยอะมาก
แล้วก็
แล้วจะไม่มีแบบไม่มีแมลง
ไม่มีแมลงรบกวนใช่ไหมคะ
ขึ้นต้นเลย ใช่
นี่นะคะ จะมีน้องจระเข้น้อยไหมเนี่ยที่รัก
ไปได้แค่นี้แหละ
นี่คือต้นจากที่เราบอกไง
ใช่ๆมันจะ
ใช่ไหมเพราะไอ้ลูกแก่ๆที่มันงอกเนี่ยเขาลอยน้ำไปพัดไปตรงไหนเขาจะงอกเป็นต้นใหม่แบบนี้
โอ้ลำพูก็ออกดอกออกลูกแล้วจะกลายเป็นลูกแล้วเห็นไหมคล้ายๆกับต้นลำแพน
แทงขึ้นมาแบบ นี่คือต้นลำพูอ่ะพี่บอยจะลุยเข้าไปชี้ให้เพื่อนๆดูไหม <laughs> นี่คือต้นลำพูออกมีลูกด้วยซูมให้เพื่อนดูได้ไหมคะ น่ะลูกเขาก็จะกลมๆอยู่บริเวณนั้นนะเพื่อนๆอันนี้ลุยเข้าไปไม่ไหวเพราะว่า ดงปลาหมอเดี๋ยวปลาหมอทิ่ม เข้าไปได้ไหมเดี๋ยวลองดู ได้อยู่นะ
เข้าไปได้แหละเพื่อท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> แต่ไอ้แง่งปลาหมอเนี่ยมันทิ่มหนูเจ็บจังเลยอ่ะ ปลาหมอทิ่มเท้าเจ็บเลือดเลย
โหทุ่มทุนมากเลยอ่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Mummymai ด้วยนะครับ
ขายของสุดฤทธิ์สามีฉัน ดูใบลำพู
ใบมันจะแบบอะไรอะเรียกว่าไม่มันนะครับ ถ้าเทียบกับนี่ใบแสมดำเห็นไหมเนี่ย
แต่มันมีมดแดงด้วยนะมันมีมดแดงทำรัง
เทียบกันใบแสมดำมันจะมันๆเห็นไหมไปดูต้นตะบูนหน่อยเพราะว่าต้นตะบูนเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ชอบมากเลยแล้วก็แต่ว่ามันขึ้นช้า
มันเป็นต้นใหญ่
มันโตช้าเนี่ย
มันโตแต่พอโตแล้วเขาใหญ่ใหญ่เหมือนต้นไทรต้นอะไรเลย
ต้นเนี่ยครับ ต้นเนี่ยครับ
ต้นไหนคะอ๋อนี่ต้นตะบูน
นี่ ที่สมุทรสาครมีอะไรนะบางตะบูนเลย เป็นต้นไม้ที่ชอบที่สุดเลยแต่ว่ามันโตช้ามากเลย
นี่นะคะ เป็นต้นใหญ่ๆ
ใช่ มันจะมีลูกแบบออกสีน้ำตาลแต่ว่า
ค่ะ
มันกินไม่ได้
มาเล่นเกมดีกว่าอันนี้ให้เพื่อนๆทายว่าคือต้นอะไร ต้นนี้นะถ้าทายถูกนะ เดี๋ยวจะส่งของรางวัลไปให้
เดี๋ยวจะส่งโปสการ์ดไปให้
เดี๋ยวส่งโปสการ์ดไปให้โปสการ์ดงานอาจารย์สุวัชชัยนะคะเดี๋ยวจะส่งไปให้
แล้วถ่าย
3 รางวัลใครตอบถูก3ท่านแรก ส่งโปสการ์ดให้อาจารย์ของอาจารย์บอยไปให้ค่ะ
พร้อมลายเซ็นด้วย
พร้อมลายเซ็นด้วย อลังการงานสร้าง นี่ก็คือปลาตีนนะคะ อันนี้เป็นลูกของเขา ตัวประมาณแบบใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียวเอง ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียว แต่ว่ามันจะมีแม่ด้วยนะ คุณย่าเลี้ยงไว้ แม่สามีใหม่เลี้ยงไว้คือจะแบบให้กินข้าวอ่ะ พอเรียกเขามากินข้าวมันก็จะมาด้วยนะ ตัวใหญ่มากเลยใหญ่เท่าปลาช่อนเลยอ่ะ แถวเนี้ย คือมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะปลาตีนเนี่ยแล้วปลาตีนบ้านเราคือใหญ่มากด้วย แสดงดูสิว่ามันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ใช่ไหม
นี่มันกำลังเล่นกันอยู่นะ
มันกำลังเล่นกันอยู่เนี่ย โอ้มันกินมันกิน มันกินเสร็จแล้วมันเงยหน้าด้วย ตามันน่ารักมันเป็นตาปูดๆออกมา เพื่อนๆเห็นปูก้ามดาบกันไหมคะนี่ เมื่อกี้เรานั่งทุบลูกจากกันตรงนี้นะคะ เขาก็เลยไม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ เพราะว่าเสียงไปรบกวนเขา แต่นี่เราถ่ายจากบนบ้านลงมานะคะ นี่ก็จะเห็นไหมคะ นี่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 เขามากินอาหาร นี่คือขนมจาก
มะม่วงเอาไปทำอะไรลูก มะม่วงมันเป็นมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงดิบ
ใบจากบ้านเรานี่ใช่ไหมจ๊ะแม่
มัน 20ลูกเอากี่ถุง มาหยิบเอาตังค์มาให้ยายแล้วหยิบไปถุงนึงลูก
แล้วก็ห่ออย่างนี้ ไม่ต้องมานั่งเหลาเองแล้วเดี๋ยวนี้
ป้าไม่ต้องออกแรง
นี่แล้วก็ปิ้งใช้เวลานานไหมจ๊ะแม่
ไม่นาน
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวหมู่บ้านสาขาอย่าลืมมาถ่ายกับสะพานตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็เปรียบเสมือนสะพานเวนิสของสาขานะเนี่ย เห็นไหม เป็นแบบนี่มีเรือหางยาว บ้านเขามีเรืออะไรนะกอนโดล่าใช่ไหมบ้านเรามีเรือหางยาว
ก่อน เดิน อุ้ยเรือมาพอดีเลยเดี๋ยวดู
เรือมาพอดีเลย
อ้าวไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
สรุปเรามาจบที่นี่นะคะ ลูกจากลอยแก้ว <laughs> ขายถุงเท่าไหร่คะลูกสาว
ถุงละ20
ถุงละ20นี่นะคะเพื่อนๆนี่ <laughs> เหมาหมดเลย เหลือ5ถุง สรุปว่า ลูกจากลอยแก้วของเราก็ไปจบที่ ร้านของน้องคนน่ารักคนนั้น <laughs> แปลกใจว่าน้องไปหามาจากไหนอะทำไมน้องมีขายอะ พอซื้อมาก็เอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ ให้มันเป็น น้ำตาลมันเป็นเกล็ดๆเอ้ยน้ำแข็งเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกินแล้วจะอร่อยมากเลย หอมหวานนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการทำลูกจากลอยแก้วนะคะใหม่ก็เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นฤดูของมันเดี๋ยวใหม่จะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินลูกจากลอยแก้วก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ